กิจกรรม 2 ตัวนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำมาลองทำกันดูได้นะครับผมกิจกรรมหายใจ ของตัวเวนนะครับโยกะเพชรนะครับ กิจกรรมทั้งหมดนะครับผมมีหลายอย่างเนาะมีตัวโพสต์นะครับผมก็ต้องไปโพสต์ในตัว Twitter นะครับผมในการแชร์อันนี้เนาะสามารถที่จะเข้าไปดูในโค้ดได้นะครับผมหรือจะแชร์ในลิงก์ของผมก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะเหมือนกันฮะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับผม กิจกรรมอันนี้ก็เป็นแชร์เนาะ Star Super Quest Super Quest นี่เป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปลองทำนะครับผมก็ ทำ quest ติดต่อกันนะครับผม3วันเนาะมันก็จะ ได้นะครับผมอันนี้ไปนะฮะ Partnership นะครับพยายามทำ quest ให้ติดต่อกันเอ้ยไม่ใช่3วันอีก7วันนะครับผม7วันนี้แล้วก็จะมี Special Quest ขึ้นมานะฮะนี่ Queen Quest ที่เราสามารถที่จะไป Connect Wallet ได้นะครับผม จะเป็น quest ฟรีเนาะกดเข้าไปเพื่อรับของนะครับผม ส่วน quest เสียตังค์มันยังไม่มี quest เสียตังค์นะฮะ โอเคครับ เนี่ยจะมี collect NFT นะครับ grant นะครับ insight นะนี่จะเป็นอันนี้นะเป็น quest เนาะ ซึ่งถ้าเรามี NFT นะครับผมในสังกัดนะครับผม เราก็จะมีโอกาสได้รับนะซึ่งเราไม่มีเลยสักตัวเดียวนะครับผม เชดเค ไม่มีอยู่ดีนั่นแหละครับผม แต่ไม่เป็นไรฮะนี่เป็น Insight นะฮะ ของเราก็ได้ของมาตรงนี้แล้วนะครับผมเราก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าทำอะไรได้บ้างในอนาคตเนาะ อย่าลืมกดเข้ามานะครับผมเป็นมิตรสหายกันได้นะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็น retweet นะครับผมกับส่วนของ like และ retweet นะคอมเมนต์นะครับ nobody and love นะครับผม48 ชั่วโมงนี้นะครับผมถ้าไปทำก็รีบไปทำนะครับแล้วก็เข้า Discord ให้เรียบร้อยนะครับผมมีโอกาสได้รับ whitelist นะครับ nobody NFT นะครับผม วันนี้ตัวนี้ราคา 16,000 นะครับกับ 20,000 นะครับผมถ้า ใครคิดว่าอยากจะเอาจริงเนี่ยก็ต้องดูให้ดีนะครับผมว่าอยากได้มันเพื่อที่จะทำอะไรนะครับผมแต่ก็ถือเป็น whitelist ที่ค่อนข้างที่จะเป็น whitelist ที่ เจ๋งอีกอันหนึ่งอะของโลกคริปโตโลก NFT นะเวลานี้นะครับผมยังไงก็ไปดูกันได้ไว้เจอกันสวัสดีครับ